สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกพริกกันนะคะ ปลูกพริกปลูกมะเขือ ปลูกไว้กินนะคะ ปลูกหน้าแล้งหน้าฝนได้กินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศแล้งจะโตช้า จะมีติดลูกติดผลช้านะคะ อันนี้ก็ปลูกไปจะหมดแล้วนะคะ ก็พอดีเลย มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็ปลูกถางต้นกระถินออกนะคะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดต้นกระถินนะคะ ตัดเลาะดินเลย แล้วเราก็มาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ปลูกมาใช้เครื่องตัดมาหลายวันแล้วนะคะ ก็จะเริ่มรกอีกแล้วนะคะ ประมาณ10 วันน่าจะได้แล้วนะคะ เริ่มมีต้นหญ้าขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยเอาฤาษีผสม มาลองจิ้มจิ้มไว้นะคะ เพราะว่าทางหน้าบ้านนู้นก็ตัดทำพันธุ์ไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพันธุ์พริกที่ยังเหลืออยู่ในกระจาดอีกนิดหน่อยนะคะ เลยก็มาคัดนะคะ คัดต้นที่มีคุณภาพที่แข็งแรงรากสมบูรณ์นะคะ บ้านไร่วังพยอม เอามาตั้งไว้แล้วก็ปลูกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็พอดีมืดก่อน วันรุ่งขึ้นคิดว่าจะไม่ได้มาทำแต่เช้า มีงานเสริมนู่นนี่นั่นเข้ามาตลอดนะคะ เลยไม่ได้ปลูก ตั้งไว้แล้วไม่ได้รดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ใบแห้งหงิกหงอยหมดเลยนะคะ ก็จะคัดเอาแต่ต้นที่แข็งแรงแล้วก็ยังสมบูรณ์ดีนะคะ อันนี้พริกเราไม่ได้ซื้อพันธุ์นะคะ พริกเป็นพริกโบราณที่ปลูกต่อต่อต่อกันมา 20-30 ปีนะคะ ก็ปลูกต่อกันมา แบ่งไปบ้านนู้นมั่ง แบ่งมาบ้านนี้มั่งก็ผัดกันนะคะ ใครอยากได้เมล็ดพันธุ์ที่มีเมล็ดดกใหญ่ ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนก็ส่งให้ไปกันนะคะ นี่ อันนี้ต้นเล็กๆแบบนี้ทิ้งหมดนะคะ จะคัดเอาแต่ต้นที่สมบูรณ์เต็มที่นะคะ ก็อยากจะปลูกเยอะๆ แต่ก็ดูแลไม่ไหวนะคะ ช่วงนี้เพลี้ยอ่อนเพลี้ยไฟ ไรแดงระบาดนะคะ ในไร่มันสำปะหลังของ ข้างๆของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ มีการฉีดสารเคมีกันแล้วนะคะ ใช้โดรนฉีดนะคะ ก็จะมีสารเคมีลอยฟุ้งขึ้นมาในอากาศนะคะ และยามแล้งๆแบบนี้ด้วย ก็ ถ้าใครสุขภาพไม่ค่อยดีก็จะยิ่งไปกันใหญ่ อากาศก็ร้อนแล้ง นี่ค่ะ ก็คัดเอาแต่ต้นสวยๆ ต้นที่ไม่สวยก็ ทิ้งหมดนะคะ เพราะว่าปลูกไปก็ไม่ได้คุณภาพ ก็ป่วยการปลูก เดี๋ยวรอปลูกพริก หอมจินดานะคะ เพาะไว้2ถาดใหญ่ๆ ก็น่าจะได้หลายร้อยหลุมอยู่ ก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูก ในสวนป่านะคะ ช่วงนี้ วันนี้ก็รถไม่ได้มานะคะ เขาไปงาน บวช ที่ต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้มาคลาดหรือว่ามาไถให้เสร็จนะคะ อันนี้เป็นลูกของ ต้นยอนะคะ เยอะมากมาย อ้าว ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นส้มหรือเปล่า เพราะมาลังพยอมเพาะส้มด้วยนะคะ เพาะส้มเพาะ แก้ว ต้นแก้ว ไม่รู้ว่าส้มหรือแก้วเลย เพราะตอนเล็กๆนี่ใบเขาเหมือนกันนี่ค่ะ เราก็จะได้พริกสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ เริ่มต้นแถวใหม่นะคะ เราจะใช้เสียมเล็กๆนะคะ ค่อยๆปลูกนะคะ ไม่ต้องไปขุดไปอะไรให้เหนื่อยนะคะ นี่ค่ะ ใช้เสียมแทงดินลงไปแบบนี้นะคะ แทงตรงสายน้ำที่เขาหยดลงมานะคะ เราต้องเปิดน้ำหยดไว้ก่อนนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ดินเขาชื้น เราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยแรงที่จะต้อง มาลงแรงจอบขุดปึกปึกดินแข็งๆนะคะ นี่ค่ะ กดสักนิดนึง แล้วก็รอให้เขา ลากเดินดินดีนะคะ แล้วเราถึงจะมาใส่ปุ๋ยคอกใส่น้ำหมักกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะยกดูนะคะว่าน้ำหยดตรงไหน น้ำหยดตรงนี้ เราก็ ขุดลงไปตรงนี้นะคะ ใช้ขุดแบบนี้เราจะได้ไม่เหนื่อยแรงนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะคะ อันนี้ต้นไม่ค่อยสวย ใส่3ต้นเลยได้ ปลูกไว้กินเองดีที่สุดนะคะ พริกก็ใช้สารเคมีเยอะ พอสมควรเลยนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยทำพริกมาก่อนนะคะ อันนี้แถวก็ ตัด หญ้ามานานแล้วนะคะ เริ่มมีเถาตำลึงมาพันแล้วนะคะ อันนี้ปลูกไว้เก่านะคะ พอดีเลย ไม่ค่อยเห็น หญ้าเยอะ ก็เลยตัดซะยอดขาดด้วนไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ใบของมะขามเทศนะคะ ต้นกระถินที่เราถอนนะคะนี่ค่ะต้นเล็กๆแบบนี้นะคะแต่รากเขานี่ค่ะ รากเขายาวมากแล้วนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราปล่อยน้ำชื้นๆเราสามารถที่จะถอนขึ้นได้ง่ายๆนะคะเราจะได้ไม่ต้องมาหวดอีกนะคะ อันนี้ก็ <coughs> เดี๋ยว ให้ รากพริกเขาติดดีแล้วก็เปิดน้ำให้ชุ่มมีเวลาเดี๋ยววลังพยอมก็จะ มาเดินถอน ต้นกระถินนะคะ ถ้าเรามีมานะเดินถอนเดี๋ยวก็หมดนะคะทีนี้เขาก็จะไม่มีลูก มาแตกให้ขึ้นอีกนะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะทำไวไม่ได้นะคะ เหนื่อยค่ะ ตอนนี้วลังพยอมก็ปลูกแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็จะปลูกเป็นแถวรกบ้างเตียนบ้างนะคะเดี๋ยวไว้ทำความสะอาดทีหลังนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกนะคะที่ปลูกไปแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ ก็ตั้งแต่นู่นเลยนะคะ ก็ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นมะเขือจานนะคะมะเขือจานขาวนะคะนี่ค่ะ ก็จะมี มาถึงนี่นะคะ ก็ อันนี้ใบไม่โทรมแล้วนะคะสงสัยรากคงติดแล้วนะคะ เพราะว่าปลูกมาได้ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ส่วนแถวนี้ก็ จะเป็นมะเขือยาวนะคะมะเขือยาวเขียวนะคะนี่ค่ะ ก็สองแถวเลยนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ3 วันนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีเวลาก็ถึงจะมาปลูกนะคะ อันนี้ยังเหี่ยวๆอยู่นะคะยังไม่รัดนะคะ ตรงนี้น้ำไม่หยดเหรอ หยดห่าง ก็จะมีต้นสมุนไพรรวมอยู่ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่คือต้นหนุมานประสานกายนะคะ เป็นไม้ประดับได้เป็นไม้สมุนไพร แก้แมลงพิษสัตว์กัดต่อยนะคะใช้ใบนะคะใช้ใบเพลสลาดหรือว่าใบกลางแก่กลางอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็ดมาขยี้ขยี้แล้วทาตรงที่ปวดนะคะ ก็จะหายนะคะ มา2 วันนี้บาลังพยองก็โดนแตนต่อยนะคะโดนแตนที่แท้งน้ำต่อยอีก 7-8 ทีนะคะ 7-8 ครั้ง โหเล่นเอาไข้ขึ้นเลยนะคะ ส่วนแถบทางนี้นะคะก็เป็นมะเขือเจ้าพญานะคะ หรือว่ามะเขือสัพยาก็แล้วแต่จะเรียกนะคะเป็นมะเขือกรอบเหมือนกันนะคะ ลูกเขียวขาว แล้วก็มีลายเล็กๆนะคะอ่อนๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเจ้าพญานะคะ ส่วนแถวนี้ก็ เป็นพริกนะคะสลับกับ ต้นฤาษีผสมนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาช่วยกันปลูกพริกนะคะปลูกพริกปลูกมะเขือไว้กินนะคะปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวตกอับเหมือนมีสำหรับอยู่ในบ้านนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ